ช่วง
น็อกเอาท์
เราไม่เคย
ขอหาหนึ่งที
สามวิ
เป็นยังไงบ้างไปพักไปจัดเสื้อผ้าไปจัดชุดกัน
เรียบร้อย
เมื่อกี้แวะไปลอนผมมาใหม่
เติมปาก
เราเนี่ยอะไร
เออสวยขึ้นสวยขึ้น
ขอบคุณค่ะ
spoil เก่งมาก
คือต้อง
What?
พี่จะรู้ปะ
ไม่รู้
พี่เชอร์เขาเพิ่งเคยมา เออต้องบอกก่อน พี่เชอร์อะมา Dek-D ครั้งสุดท้ายคือซิงเกิลไอตากาตา
ไม่มั้งหนูน่าจะเคยมาอีกแต่ว่า
คุกกี้เคยคุกกี้มาไหม
หรือเป็นอีเวนต์
อ๋อมาถ่ายงานไง มาถ่ายถ่ายแบบ
มีถ่าย ไม่
เออแต่ Dek-D Live เนี่ยตั้งแต่สมัยนู้น
นานแล้วอ่ะยังไม่เปลี่ยนมาที่เนี่ย
ดังนั้นพี่เชอร์เนี่ยยังไม่เคยโดนทำโทษ
อ้าวแล้วเกี่ยวอะไรอ่ะ
แพ้แล้ว
เราล็อกมงเลย
อ่ะ
เบิกเนตรค่ะ
พี่แก้วรอบนี้พอเผาบ้างนะแบ่งให้พี่เชอร์เขาบ้าง
ความความชนะเหรอคะ
ความ
แพ้เนี่ย
อยากให้พี่เชอร์แพ้เล่นคำผวนค่ะ
อุ้ย
อุ้ยเดี๋ยวเก็บไว้เก็บไว้รอบต่อไป
อุ้ยแต่หนูเก่งมากหนูผวนเก่งมาก
เชื่อไม่บอกตั้งแต่แรกจะได้คิดเกมนี้ตั้งแต่แรก
ไม่เอา
ไม่ไม่
ไม่เอาไม่เอา
เกมเนี้ยบอกเลยว่าถ้าแพ้ก็คือแพ้ยกทีม
เออใช่
หกคน
ทั้งที่มี
เพราะว่ามันเป็นแบบต้องแบบทดสอบความสามัคคีของแก๊งเรา
เออ
อ่า
เราสามัคคีกันไหมหกคนนี้เรารักกันไหม
เรื่องอะไรดีกว่าเกมอะไรถ้าเกิด
ไม่ไม่โอ้โห
รักปานจะกลืนกิน
เป็นเกมที่อะเกมอะไรนะพี่แพม
อ่ะวันนี้ก็คือเกม
อ่า
เทเดน
แทมแทดำ
หัวใบ้ทายตอบค่ะ
หัวใบ้ทายตอบ
เป็นเกมที่เจนนิ
อ๋อทำท่า
สบายมาก
ใช่
ไม่ให้เจนนิตอบนะรอบเนี้ย
อ่ะอ่ะฟังกติกาก่อนฟังกติกา
อ่ะฟังกติกาก่อน
กติกาก็คือจะให้แบบทุกคนมายืนเรียงแถวกันนะคะ เป็นหน้ากระดานเนาะ แล้วคนหัวแถวก็จะรับคำใบ้คำปริศนาไป
อืม
แล้วก็แบบให้ทุกคนหันหลัง แล้วก็ค่อยสะกิดสะกิด
ใบ้กันเป็น
ใบ้กันไปเป็นทอดๆ ใช่รับคำ
ทำท่าเหรอ
ทำท่าห้ามใช้เสียง
ข่าวข่าวที่แล้วว่าน้ำหนึ่งโชว์ผลงานดีมาก พี่บอกเลย
ใบเป็นคนทายหรือว่าคนใบ
เป็นคนบ้า
เป็นคนใบ้
เป็นคนบ้า
เป็นคนใบ้เอาไปพูดได้ไงเนี่ย
บ้าอะไร
ทำไมพี่เชอร์ไลน์อย่างเงี้ย
เขาเขาพูดเองนะ
โอเคโอเคโอเค มารอบนี้เราจะให้ใครเริ่ม เออ
เออ
ให้ center เราเป็นคนทายหรือคนใบ้ดี
คนไทย
ไม่ให้เป็นคนคิดท่าไหมให้เป็นคน
อ้าว
ให้เป็นคนคิดท่า
คนเริ่มเลย
คนใบ้
คนใบ้
จำได้ว่าเหมือนจะเอิ่มเสียงเสียงนะคะ
อะไรไม่จริง
เหมือนเราจะอยู่ด้วย
ก็น่าจริงจัง
ให้เขาได้แก้ฝีมือไหม
เออให้แก้มือ
เอาเอาเลยแก้ฝีมือ
ไม่เพราะว่าถ้าแพ้ขึ้นมาเราจะได้มีคนที่แบบเราโทษได้
เออ
เราจะได้หาคนโทษ
นี่แพ้เพราะ
นี่นี่เอง
เดี๋ยวก็รู้พี่เห็นส่วนใหญ่มาแพ้กันตรงกลางๆไอ้พวกส่งแถว
ใครอยู่กลางใครอยู่กลาง
อ่าแล้วใครจะเป็นคนทายรอบนี้
หรือให้พี่เชอร์ไหม
เออ
รับน้องเลย
ก็เราจะได้โทษสองคนไงถ้าแพ้โทษพี่เชอร์กับเจน
นี่มันเป็นแผนของเราใช่ไหม
ระหว่างกลางอ่ะพวกเธอนั่นแหละ
อ่ะ
เดี๋ยวพวกเราเป็น
มาเลย
แต่ว่าผิดตรงเรา
เด็กใบ้เด็กใบ้
ให้คนใบให้คน
คนรับ
ให้ท่าอยู่ทางนู้น
ใช่ คนแรกมาอยู่ฝั่งนี้
เออ
คนฝั่ง
ปกติมีใบ้ไหมคะว่าเกี่ยวกับอะไร
เป็นหมวด
มีหมวด
เป็นหมวดของอร่อยประเทศไทย
อุ้ยของอร่อยประเทศไทย
ของอร่อยในประเทศไทย
ทำท่ายังไงก่อน
งั้นเป็นเชอร์ถูกแล้วเพราะเชอร์กินเยอะสุด
ไม่กินเก่งอร่อย
ของหวานเหรอ หรือของคาว
ใครต่อเจนอ่ะใครต่อเจนอ่ะ
เฮ้ย
เอา
ฉันอยู่ไหนเนี่ย
พี่เชอร์ละกันเพราะพี่เชอร์ต้องเป็นคนพูดอ่าขอไมค์ให้พี่เชอร์
เอาหนูต่อเจนนะ
ไว้ใจฉันได้
จนฉันจำได้ว่าเธอเปลี่ยนท่าคนอื่น
คิดว่าชนะแน่นอนเพราะว่าพี่เจนิสเป็นใบ
ได้ถ้าส่งคนใบ
เราออกมาก่อนละกันเราจะรอ
พี่หันก่อน
แค่ก๊อปถูก
เออไม่ให้ดูหรอก
เฮ้ น่ากลัวจังเลย
โอ้ย
ทำไมพี่เลือกหัวข้อนี้ในตอนนี้อ่ะมันมันหิวแล้วอ่ะ
เอา
ใช่หนูท้องร้อง
อาหารเที่ยง
ใช่พี่คิดเมนูให้
อ่ะเลือกหนึ่งค่ะ
อันไหนดีหนึ่งสองสามสี่
ได้หมด
ของฉัน
อ่ะให้ดูคนเดียวนะ ทุกคนหันหลังไปทางนู้นก่อน
อ่ะทุกคนหันหลัง ห้ามดู
อ่ะ
พร้อมไหม
มา
อย่าดู
อันนี้ทำท่าอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ทำท่าห้ามพูด
อ่ะขยับขวาเข้าไปหน่อยหลับตาไม่ให้ดูกระจก
เฮ้ยยากอ่ะ
แล้วหลับยาวเลย
เจนได้
พร้อมยังเจน
วางไว้นี่เนาะ
เอาวางไว้
เอาวางไว้เลยแล้วก็สะกิดเจนนิดเลยจ้า
ของอร่อยประเทศไทย
ประเทศ BNK48
นะ
สั้นๆเลย แค่นี้เหรอ
ผัดไทย
ใช่แค่นี้นะโอเค
แล้วก็
อ่ะ
อ่ามา
หาเลยปะ
หันเลย
สะกิดสะกิดเลย
โอ้ยง่าย
ยัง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 
โอ้ยง่ายเดี๋ยวคนสุดท้ายตอบไม่ได้นี่
รู้ว่ารู้ว่ารู้ว่าอะไร
น้ำหนึ่งถ้าเขาเขาง่ายๆกันมาเธออย่าทำให้ยาก
โมบายเปลี่ยนท่า
ไม่รู้นะไม่รู้นะ
มันคือเดียวกันแต่ว่า
ประมาณท่าไหน
ประพันธ์จ้า
อ่ะอีกรอบ
ไม่ใช่เป็นของหวาน
เดี๋ยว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 
พี่ลีลา
เนี่ยโมบาย
เคยกินกันนะ
ห้ามพูดห้ามพูด
รู้ได้ยังไงรู้ได้ยังไงตัวเองรู้ถูกโมบาย
คุณประพันธ์ท่าใหม่เมื่อกี้
มันเหมือนกัน
มาตะกิด
เมมปากทำไม
เราจะรอดหรือไม่
ถ้ามันต้องเมมปากด้วยหรือเปล่า
พี่แกดูท่าดิมองหน้าดิ
เฮ้ย
โอ้ยไม่กระเด็น
มโนรา
เขาเกลียบเหรอ
มวยไทยมวยไทย
ไป
แค่นี้แค่นี้แล้วก็อันนี้
ของกิน
หนูรู้พี่แก้วรู้
ใช่หนูก็ว่าพี่แก้วรู้แหละแต่ว่า
สงสารพี่เชอร์มาก
เออพี่เชิญน่าจะตอบผิดอ่ะ
ทำไมมันเล็กลงล่ะพอไปถึงแก้ว
ต้องขนาดนี้เลย
อ่ะฮะ
มันใหญ่
แล้ว
มันต้องอย่างนี้ดิ ท่าที่ถูกต้อง
ทำไมมีท่านี้อ่ะ
เอ้ย
ไม่รู้แล้ว
มันเกี่ยวข้องกันมันเกี่ยวข้องกันมันด้วยกัน
ไม่รู้อ่ะ หรือว่าอันนี้คิดว่าเป็น
คู่กัน
อันนี้ก่อนแล้วก็อันนี้
อ๋อ
อ่ะตอบไหมจะตอบเลยไหม
ได้ค่ะ
ตอบว่า
โรตีชาชัก
ใช่เหรอ
ใช่
เออโอเค
โรตีมันต้องสะบัดอย่างนี้เหรอ
อ้าวอ้าวก็โมบาย
ใช่
ก็ทำไม่
คือทุกคนแบบเพิ่มความไปเรื่อยๆทุกคนเล่นใหญ่ไปเรื่อย
พี่นึกว่าจะทำท่าชาแล้วก็แบบ
ช้า
แต่ว่ามันต้อง
อันนี้มันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ใช่เขาไม่หมุนเขาจะแบบ
คุณคุณคนขาย
เออ
คุณคนขาย
เพราะที่อย่างนี้เขาเขาเต้นเก่งกันมากเลยแล้วไปดูท่าต่อไปเดี๋ยวเรารู้ ต่อไปยังจะเอาเจนไว้อยู่ไหม
ได้
ยังจะเอาพี่เชอร์ไว้อยู่ไหม
เอ้ย
เอาไว้
เปลี่ยนไหม
เฮ้ย
อย่าทำ
พี่เชอร์พี่เชอร์ให้มาทำท่าบ้างไหม
เออให้ฉันทำ
ใช่ใช่ใช่ใครทายใครทาย
สลับกับเจนเลยไง
นี่ไงหรือจะไล่ไปเรื่อย
เฮ้ยไม่เอา
หนูว่าหนูอยู่
ๆเอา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 
อ่าสลับไปเรื่อย
แพ้แล้ว
ตอบอ่ะ
ๆอ่ะทุกคนหันพี่เชอร์หันไป
ไข่เค็มมาเลย
ตอบไม่ดีเขาเขียว
เอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้
ว้าว
เขียว
โอ้
เป็นยังไง
อันนี้ยากนะยาวอยู่ยาวอยู่
อุ้ยอันนี้ยาก
เฮ้ยนี่ยากเหรอ
ได้ไหมพี่เชอร์ได้ไหม
เชอร์ป้ายแบบละเอียดละเอียดกับ
เจ็บอ่ะ
เราโอเค
ทำได้ทุกท่วงท่า
อ่ะฮะ
เพียง ช่วยนะ
อ๋อ
ยากเหรอเพลง
เฮ้ย เฮ้ย
ขอแล้ว
หนูไม่ออกแน่เลย
ถ้ามันมันไม่รู้ตรงเราอะเพื่อน
วงเนี้ยมันจะรอดตรงที่มี
หนูไม่ออกนะ
มั่นใจมากคนนี้
น่ามั่นใจมาก
หนูขอโทษล่วงหน้าได้ไหม
อ้า
เฮ้ย
จริงๆก็ท่าก็อะไรนะก็ได้
เออ
เออให้ครบให้ครบ
เอ
เชฟ
เป็นเชฟ เป็นเชฟ
กล่อง ไขปริศนา
เฮ้ยอย่าเพิ่ง รู้เปล่ารู้เปล่า
รู้รู้เนี่ย
รู้เปล่า
แกรู้
พี่ว่าท่ามันแปลกๆ
มันเปลี่ยนอะรู้รู้สรุปต่อมาก๋วยเตี๋ยวเรือ
เอ๊ะ
นั่นไงเอาแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทุกคนห้ามบอกนะ ต้องให้เจนทายนะ
อ๋อท่า
เอาแล้วพี่ว่าพี่ว่าเจ๊ง
อ๋อ
แล้ว
พร้อมเปล่า
พร้อมค่ะ
ตอบว่า
ผัดไทยประตูผี
เออถูกไหมถูกไหม
เย้
เฮ้ยทำไมวันนี้เขาเก่งกันอ่ะ
เขาต้องถูกสามในสี่
เขารู้ใจไม่ใช่เพราะมันของกินไงค่ะ
อ๋อ
อ๋อ คเซียนเรื่องนี้
คือหิว ขับเคลื่อนด้วยความหิวแล้วตอนนี้
อ่ะอ่ะ
ใครจะ
อ่าต่อไป
ใครจะเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่ง
ใครต่อไปเลย
เปลี่ยนตำแหน่งยังไงดี
ไหม
ออละน้อยออกใคร
อ่าใคร
โอลาว
โอน้อยออกเลยเหรอ
โอละน้อยออก
โอ้น้อยออก
ออละ
ใครออก
ใครไปเป็นคน
น้อย
ใครออกไปเป็นคนออกคนไทย
ไทย
ไปเป็นคนนู้นก่อน
เฮ้ยคนนู้นน่ะยาก
อ่ะ
คนนั้นน่ะยากต้อง
คนนู้นอะถ้าเกิด
ไม่ออก
ฉลาดดิ
พังตั้งแต่หัวคือพัง
ก็คือไม่ไม่ใช่ฉัน
คือฉันเอง
พี่พี่เสนอได้ไหมเอาโมบายไว้หัว
แน่นอน
ไป
หนูตอบได้นะเว้ย
choreograph แต่โมบายมีจินตนาการนะ
เออลองดูลองดู
เออ
มันจะมันกลัวไกลไปกว่าเพื่อนอะแบบจินตนาการไปนู่นเดี๋ยวเพื่อนแบบ
อ่ะลองลองลองมา
ไปลองคนเราต้องลอง
ได้
ใครตอบพี่น้ำหนึ่งตอบพี่แก้วตอบ
อ่ะพี่ออกเลย
เนี่ย
อ่ะนีน่า
อ่ะนีน่าเป็นคน
อุ้ยโอ้ยเอา
ไปต่อ
ตอบ
โมบายโอ้โห
ต้องทำท่าด้วยใช่ปะ
อ่าโมบายต้องเป็นคนแรกที่คิดท่า
โหฉันต้องเดาท่าโมบายเหรอเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเราต้องมั่นใจในตัวเพื่อน
ต้องแบบเอาเรื่อง
ยอมแพ้เลย
อ่าเลือกเลยค่ะ
อ่ะ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาสีเสียงว่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้
มีส่งเสียง
อ่าโอเค
คืออะไรอยากเห็นเนี่ยอุ้ยอุ้ยสบาย
คำนี้ยากคำนี้ยาก
พี่ว่าโมบาย
อ่ะเรียกเลยถ้าพร้อมแล้วเรียกเลยค่ะ
พี่คาดหวัง
ยากเหรอ
มาค่ะพี่เชอร์เฮ้ยมันยากทำไมมันเยอะจัง
ตื่นเต้นอะ
ยังไงยังไงดี
ตายแล้ว
โอ๊ย
ข้างหลังเลย
อ่า ได้ไหมได้ไหม
เฮ้ยพี่เชอร์รู้เหรอ เฮ้ย
ต้องใช้จินตนาการนิดนึง
คือความโชคดีคืออะไรรู้ไหมพอถัดจากโมบายเป็นเชอปางกับเจนนิสไง
เออ
อันนี้อ่ะ
เดี๋ยวเขาจะแปลงท่าให้เอง
เอาแล้วมาโชคร้ายตรงนี้
เฮ้ยมาแล้วเหรอเอา
อย่าง
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่อ่ะ
ยังมีอีก
ทำไม เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
เออ
แบงมากน่าจะนี่คือแบงมาก
เอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
อุ้ยหนูจะฉลาดพอไหมอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยมีความ improvise มาระหว่างทาง
หนูว่าเชื่อไหมทุกคนรู้คนตอบผิด
ต่อยกันไหม
เฮ้ยเฮ้ยหันไปหันไปหันไป
เอาเหรอคิดว่าพี่เจ๋ง
เนี่ย
เข้าใจบ้านเนี่ย
คนมาเม้นต์แล้วนะบอกพี่แก้วตอบไม่ได้แน่
ยังยังมันต้องต้อง ต้องเต็มเต็มมาก่อน
เฮ้ย
แล้วก็มีคนบอกโมโมโมบายใบ้พังแน่
หรือว่าเดี๋ยวเพิ่มเพิ่ม step หนึ่ง
เอามีเพิ่มด้วย
อ่ะอ่ะเพื่อความเข้าใจง่าย
อ่ะอันนี้รู้รู้ยังว่าเป็นอะไร
อ่ะพี่พี่ว่ายาก
อ่ะต่อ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 
อ่ะต่อต่อไปเรื่อย
รู้แต่ว่าเอาอีกรอบหนึ่งอีกได้ให้อีกรอบหนึ่ง
อ่ามามามา
ยังไม่จบยังไม่จบยังมีอีกจริงๆยังมีอีก
เอายังไม่จบอีก
เอาเอาต่อหรือว่าเอาใหม่
โหชื่อเมนูมันยาวอย่างนั้นเลย
เอาใหม่เอาใหม่
นี่ชื่อเมนูหรือชื่อกรุงเทพ
ยาวมาก ยาวกว่าชื่อกรุงเทพอีก
งู
ไม่ใช่ยาวมากเลย
โอเค
ๆอ่ะต่อต่อต่อ
อันนี้บอกแล้วก็อะไรดี
เธอทำแบบที่ฉันทำสิ
เออทำไมไม่ทำแบบน้อง
อ่ะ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 
เออเออ ตัวเดียวกัน
ยังไม่จบ
ตัวเดียวกัน
ยังไม่จบยังไม่จบ
เนี่ยตายคำเนี้ยตายคำ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันว่าอ๋อเดียวกันไหมเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ว่าอ๋อเดียวกันไหม
โอเค
อ่ะทำไปให้ครบก็พอ
ไม่รู้จะอธิบายไงแต่ว่าเนี้ยก็โอเค
อันนี้อะไร
ยังไม่หนุ่มเลย
อ๋อโอเคโอเค
ชิบหายละพี่บอกได้เลยว่ารอบยาก
น้ำหนึ่ง
ยากมันเมื่อกี้ใช่ไหมมันเป็นคำถามยากเนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวขอใหม่ได้ไหม
อ่ะ
โอเค
เพิ่มอะไรวะ
เฮ้ยขี้โกงอ่ะ
หนูขอไปเข้าห้องน้ำได้ไหมคะ
อยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปไปเบรกหน้าแก้ว
พักนานมาก
พักนาน
พักนานมากเข้าน้ำทันอยู่
อันนี้คำแรกอันนี้รู้ยังแค่คำแรกอย่างเดียวเลย
ไม่ต้องตอบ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 
อันนี้ อ่ะลองตอบได้ไหมลองตอบได้ไหม
เอ้ยยาวๆไปเลยยาวๆไปเลยยาวๆไปเลยห้าโมงเย็นแล้ว
เดี๋ยวท่าอะไรเนี่ย
โอ้ยง่ายมากอันนี้
เดี๋ยวว่านี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ไงต่อไงต่อ
ไม่มีอ่ะ
คือต้อง
ต้องทำท่า
พี่หนึ่งมีพี่หนึ่งมี
ไม่มี
ไม่มี
อ๋อ
อะไรอ่ะ
เออ
ไม่บอกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
คนสดใส
พอแล้ว พอแล้ว
ชัดๆแล้วเจนก็ไปให้ถูก
โอเคโอเค
มา
คำแรก
ดูจากหน้าเจนแล้วอนาคตสดใสแน่นอน
จริง
ตายแล้ว นึกออกปะ
โมบายบอกว่าอ่ะลงมาเลยละกัน
มันคืออะไรอะชื่อเมนูอะ
เฮ้ยทำท่าไป
ไม่ได้เหมือน
ทำท่าไปเลยพี่แก้วตอบได้
มันมาแล้ว
พี่แก้วตอบได้แน่นอน
มาพี่แก้วตอบได้แน่นอน
พี่แก้วนี่นะ
เออ เออ เออ
เดี๋ยวเอาอันนี้ใหม่อันนี้อะไรเนี่ย
เจนทำอะไรเจน
เออ
อ่ะอ่ะ
เออ
เฮ้ยมันหายไป
เฮ้ย
เฮ้ยได้
มันเพิ่มเข้ามา
เออ
อ่าฮะ
ลองดู
จริงทำไมมันยาวขนาดนี้
อันนี้หายไป
อันนี้หาย
อะไรหาย
ห้ามบอกห้ามบอก
อย่างนี้เหรอเฮ้ยรับใบให้หมด
เอาให้จบเอาให้จบ
เออเอาให้จบ
อันนี้ยังไม่จบเหรอ
ยังยัง
คือหมายถึงชื่อมันหลายพยางค์
ใช่ใช่
เชื่อใจในตัวพี่แก้วหน่อย
อือหือ
เออ
ห้าพยางค์ใบให้ว่าห้าพยางค์
เออห้าพยางค์
อะไรวะ
อ่ะมาตอบต้องตอบแล้วแหละต้องตอบแล้วแหละ
จบ
ตายที่เจ
เจนเอาใหม่ไหมเอาให้ครบเอาให้ครบอย่าขาดขั้นตอน
พี่คือตอนเนี้ยเจนยังไม่รู้เลยว่าขาดอะไร
อ่ะ
เจนอันนี้แล้วอะไรต่อเวลาจะทำ
อ่ะ
พี่แก้วมองเจแล้วมองดิ
เจียวเจียว
อะไรเจียว
ไข่เจียว
ท่าต่อไป
ไข่เจียว
ต่อไปต่อไป
สัตว์สัตว์
ปู
เออ
อ่ะ
ไฝ
อ่ะ
ไข่เจียวปู เจ๊ไฝ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
เย้
ฉันฉันเกลียดความมานั่งใบ้กันทีละท่าตรงนี้
ขาดอันนี้ไปเป็นไข่ดาวเลยนะ
ตอกเสร็จแล้วเอายังไงอะยังไง
เมื่อกี้ใช้เวลานานมากเลยตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นได้แล้วเรายังมีเวลาใบ้อีกหรือเปล่าตอนนี้
เหลือคำสุดท้าย
อ่ะคำสุดท้ายสุดท้าย
ให้คำสุดท้าย
ใครอยากมาไหม
อ่ะ
คนเดิมไหม
เจน
เจนจะเราจะ
ให้น้ำหนึ่งก็ได้ให้น้ำหนึ่ง
อ่ะ
น้ำหนึ่งสนใจไปน้ำหนึ่ง
เลยพี่หนึ่งตอบ
ปลาพี่น้ำหนึ่ง
โมบายตอบไหม
อ่ะโมบายไปต่อ
เอ้ย
เจนิสตอบเจนิสน่าจะได้สุด
บ้าน
สรุปแพ้ที่หนู
อ่ะหันหลังหันหลัง
อ่ะจบหันหลังไป
โอ้
โห
ได้แล้วคำสั้น
อุ้ยกลัว
สั้นแต่ไม่มีท่า
อะไรหรอขอดูหน่อยอุ้ย
เอาดีๆนะพวก
แต่คนไม่
ยาว
เราต้องใช้จินตนาการของเรา
ๆ
เอาแล้ว
มาเอาแล้วเอาแล้ว
จะเป็นครั้งแรกที่ บี เอ็น เค ไม่โดนทำโทษหรือเปล่า
เฮ้ยมันมีด้วยใช่ไหม
เราไม่โดนแล้ว
มันมีไม่โดนด้วยใช่เปล่า
อันนี้เล่นขำ
ขำ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เฮ้ยดูมีดูมีแววดูมีแวว
พี่เชอร์เริ่มขมวดคิ้วแล้วนะ
แวววาว
อ่ะขำๆสบายๆไม่โดนลงโทษ
แล้วหนูจะรู้จักไหมวะ
แม่เดี๋ยวไปนอนแล้ว
กลับมาเป็นพรีเซนเตอร์ต่อ
เอาท่านี้เลยพี่เชอร์ทำท่านี้เลย
ข้างเดียว
จะตัวเอง
ต้องทำตาปือด้วยนะ
อาหารอะไรทำตาปรือ
ใบต่อใบต่อ
อะไรอ่ะ
อ่ะลอง
ฉันไม่รู้แล้วฉันก็ป่า
เอาแล้ว
น้ำหนึ่งห้ามบอกนะ
ฉันว่าฉันแย่แน่ๆ ตายแน่
เจนี่รู้ ไม่รู้
ชิบหาย
ฉันได้มาแค่นี้
แย่แล้ว
อ่ะส่งต่อไปให้เหมือนก็พอ
อันนี้เลยอ่ะ
ๆ อย่ามาส่งต่อดิเอาดูความหมายด้วย
โอเค
เจนรู้หรือเปล่าเจนรู้หรือเปล่า
ไม่รู้อะ
อ้าวเจอไม่รู้อ่ะ
อ่ะงั้นหนูไม่รู้แล้ว กินน้อยสุดแล้วนะ
เธอถือมาอยู่บ้าง
ไหน
เรามีหน้าที่ก๊อปไปพอแล้ว
เจนนี่รู้ไหมเหรอ
ดิฉันเองค่ะมิลลินดอกเทียนค่ะ
ขจอผัดไข่เหรอไอ้นั่นอะไรนะที่เรากิน
เฮ้ยมันก็เหมือนอยู่
ที่ใบอะไรใบอะไรวะ
ไม่เหลียง
ไม่ต้องคิดเลย
ชื่อภาษาอังกฤษอะ
ส่งไป
ว่าแต่ใคร
อันเนี้ยคือถ้าคนตอบตอบถูกอ่ะมหัศจรรย์มาก
เฮ้ย เฮ้ยหนูว่าถ้าหนูเป๊ะอยู่นะถ้าหนูแบบ
เฮ้ย
ตรงตัว
ทำเป็นเล่นในคอมเมนต์ตอบถูก
เลย เฮ้ย
เฮ้ย
คอมเมนต์มาดูสิ
เฮ้ย
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาถือไมค์คอมเมนต์มาถือไมค์
ไปก็ไป
พี่แก้วมาอีกทีหนึ่งนะ
ก็ไปทีนึงนะ
เธอก็ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้ยอดเยี่ยมเลย
ต้องทำให้รู้นะ
ตอนเนี้ยยังไม่มีใครรู้คำตอบเลยนอกจากคนแรก
โอ้ my god
ไม่ได้ว่ะ
ไม่ทำครับจริงจังครับจริงจังพี่แก้วต้องพี่แก้วความหวังหนูแล้วนะ
เดี๋ยวว่ามันไม่ใช่
ทำไมพี่แก้วมองหน้าหนูแบบนั้นนะ
เฮ้ยแพ้ได้เลยอ่ะ
ทำไมพี่แก้วมองหน้าหนูแบบนั้นน่ะ
ได้ไหมอ่ะส่งส่งไปส่งส่งไป
ในคอมเมนต์เขาตอบมันถูกนะ
บอกว่าสามพยางค์อ่ะสามพยางค์
เราต้องเชื่อใจในตัวโมบาย
อ่ะ
มีอากูให้หนูไหม
อ่ะลองดูลองดูโมบายรู้แน่นอน
ไป มาโมบายมา
นี้นะ
เออ
แล้วก็
ฮึบ
นี้
อ๋อหนูรู้แล้ว
รู้แล้ว
เฮ้ย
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 มันชื่ออะไรก่อน
เดี๋ยวเราให้ตอบมาทีละคนเลย
แล้วก็หนูรู้
ให้โมบายตอบ
โมบายไวรู้ว่าอยากโมบายอยากกิน
อ่ะ
โมบายอยากกินเหรอ
หนูว่าหนู
ไม่รู้ว่าอยากกินหรือเปล่า
แต่ว่า
รู้แค่อันแรกแล้วที่สองไม่เกี่ยวเลยอ่ะ
อ่ะไม่รู้แหละลองตอบมา
อ่ะตอบแล้ว
โมบายตอบว่าอะไร
สามของหวานปะ
ของหวานอ่ะ
ขนมครก
ไม่ใช่มันจะเป็นขนมครกยังไง
โมบายบอก
พยางค์ไงขนมครก
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอใหม่
อ่ะให้พี่แก้วตอบพี่แก้ว
ชารา
ตอบว่าอะไร
เออเจนิสรู้ พี่เต้นต่อไป
มันคือเครปป้าเฉย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่มันคือเครปป้าเฉอย
อุ้ยอันนี้หนูชอบกินมากเลยนะ แต่ว่า
อันนี้คือเฉอยเหรอ
ไหนมิลิน
ใช่
มิลินมาอธิบายท่าเธอหน่อยสิ
เธอทำไมเคฟเป็นเป็นควักควักแบบนี้อ่ะ
ฉันไม่ได้ควัก ฉันพับแบบนี้
มันต้องเป็น
มันพับ
มันพับแบบนี้
มันต้องมีชื่อยี่ห้อมาด้วยอ่ะ
แบบหมุนไม้
หรือไม่ก็ทำเป็นตอนจบเป็นอย่างนี้นะ
เด็ดสุดคือป้าเฉอย
ป้า
ขอดูป้าเฉอยหน่อย
ป้า
ป้านี่หรือยายฉันฟังเป็นฉันเดาเป็นยาย
ป้าเฉอย
อ่ะแล้วป้าอ่ะบอกใบป้าใบป้ายังไง
ป้าตายไปป้าตายป้าเดนลง
เคฟยายตาย
แก่
ยาย
เข้า
เฮ้ยหรือหรือว่าต้องเปลี่ยนเป็น
ทำเทปช้าๆแบบ
เทปป้าตัง
เออต้องทำช้า
ไม่ ถ้าฉันทำอย่างเงี้ย เธอก็นึกว่าขนมครกอยู่ดี
ไม่จะเห็นพี่แก้วทำอย่างนี้ ขนมครก